เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame กันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้นะวกมาเกมนี้อีกรอบครับผมกับเส้นทางของวิถีซามูไรครับผมกับเกม Trek to Yomi นั่นเองครับผมโอ้โห เป็นเกมที่เนื้อเรื่องเข้มข้นสุดดราม่าเหลือเกินครับผมหลังจากที่เล่นใน อี พี ที่สองไปแล้วฮะพระเอกของเราฮะฮิโรกิครับผมโดนหลอกฮะให้ไปติดกับดักครับผมแล้วตอนนี้ฮะโอ้โหหมู่บ้านของตัวเองฮะกำลังโดนโจมตีครับผมจบอยู่ตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มใน อี พี สาม กันต่อได้เลยว่าจะไปช่วยฮะคนในหมู่บ้านทันไหมครับผมกับพระเอกของเราฮะฮิโรกินั่นเองครับผมไปดูได้เลยฮะกับ อี พี ที่สามครับผมกับวิถีของซามูไรอย่างฮิโรกิครับผม Trek to Yomi ครับ เข้ามาในตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วฮะจะเป็นฉากตอนเด็กของทั้งไอโกะแล้วก็ฮิโรกิฮะตอนอยู่หน้าหลุมศพพ่อตัวเองหรืออาจารย์ตัวเองนั่นเองครับผมไอโกะจะบอกว่า
黄泉へのともされました。村は導く者を求めています。
พ่อได้ไปสู่ภูมิภพแห่งวิถีซามูไรแล้ว
愛子殿がなるべきです。
และตอนนี้หมู่บ้านกำลังต้องการผู้นำ
愛子殿は強く、
ต้องเป็นเจ้าแล้วล่ะไอโกะพวกเขาเคารพเจ้าและที่สำคัญเจ้าแข็งแกร่งมาก
村人も敬っております。
天涯孤独となってしまいましたが、
ถึงแม้ตอนนี้ข้าจะอยู่ตัวคนเดียวแต่ข้าจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง
皆のために誠心誠意努める覚悟でございます。
お一人ではありません。
เจ้าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวหรอกไอโกะเจ้ายังมีข้านะ
先生にお誓いしたように、
ข้าจะปกป้องเจ้าดังที่เคยสัญญากับพ่อของเจ้า
私があなた様をお守りするとお誓い申し上げます。
守っていただくよりも、
ข้าไม่ได้ต้องการให้เจ้ามาคอยปกป้องข้า ข้าขอแค่เจ้าอยู่ข้างๆข้าแค่นั้นก็พอแล้ว
ただそばにいてくだされ。それが
สัญญากับข้าสิ
私の願いでございます。
ข้าสัญญา
かしこまりました。
แล้วแต่ตัดมาตรงที่ฮะตัวละครอย่างฮิโรกิวิ่งมาที่หมู่บ้านโอ้โห หมู่บ้านตัวเองโดนโจมตีอย่างหนักครับผมทั้งไฟไหม้ฮะทั้งควันพวยพุ่งอย่างนี้ครับผมไม่ใช่เหตุดีแน่นอนครับผมอือหือแล้วดูสภาพโอ้โหเป็นอะไรที่อนาจใจเลยฮะศพนะฮะหลายศพโดนแขวนไว้หน้าหมู่บ้านครับผม โอ้โหขนาดเราเล่นเรายังสะเทือนใจเลยฮะผมต้องยกให้เป็นเกมแบบยอดเยี่ยมนะเกมนี้แห่งปีเลยนะฮะด้วยเรื่องราวที่เข้มข้นนะฮะแล้วก็ระบบการเล่นที่แบบดีเยี่ยมนะฮะจากนั้นเราก็วิ่งเข้าไปฮะไปสำรวจหมู่บ้านเลยฮะอืมเห็นแล้วครับแบบ สุดยอดเลยนะฮะชาวบ้านก็แบบอืม บ่นกันนะฮะบ้านของข้านะฮะซามูไรไปในโหมดนะฮะหลังจากนั้นเราก็เดินเข้าไปสำรวจในเมืองครับผมไปตามทางเรื่อยๆนะครับผม เห็นฉากแล้วแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ อืมนี่ฮะเข้าไปเรื่อยๆครับผมเข้าไปเรื่อยๆฮะแล้วก็ตามหาไอโกเจ้าอยู่ไหนไอโกอ่าเรียกหามหาไอโกนะฮะเข้าไปตามทางได้เลยครับผมตอนนี้นะฮะแล้วก็เจออะไรที่เป็นแวบๆฮะสำรวจไว้ก่อนเลยฮะเพราะว่าเราอาจจะได้ท่าใหม่นะฮะหรือว่าไอเทมใหม่ครับผมนี่ฮะโอ้ยโจรโจมตีครับผมชาวบ้านอ่ะฮะอย่าปล่อยให้มันหนีไปจากกันพวกมันให้สิ้นซากนี่ฮะแล้วก็เราก็ลงมาครับผมนะฮะแล้วก็โอ้โหโดนฟันก่อนเลยฮะแล้วก็กันแล้วก็แทงถึงทีแล้วก็โดนฟันคืนโอ้โห แล้วก็ฟันนะฮะตายแล้วก็กันก่อนแล้วก็ฟันหนึ่งทีไปเลยฮะแขนเลยฮะตอนนี้ฮะ มาทำลายหมู่บ้านเราได้ครับผม ไปตามทางเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ฮะนี่ฮะลงไปตรงนี้เลยครับผมพยายามฮะไปทุกที่ทุกทางครับผมเพื่อที่จะเก็บไอเทมแล้วก็ท่าใหม่ครับผมหลังจากนั้นฮะก็มาฮะเช็คอินก่อนเลยฮะเพื่อฟื้นฟู เอช พี ครับผมลงบันไดมาแล้วครับผมโอ้โหเห็นสภาพแล้วแบบอนาถเลยนะฮะ โดนแบบถล่มยับเลยฮะ ไม่รู้จะ ยังไงนะฮะเจอแล้วอีกแล้วฮะบังอาจกันอุ้ยอุ้ยฟันฟันคืนกันฟันคืนอืมไอตัวนี้มีเกาะด้วยนะน่าจะตายยากอู้ โดนฟันอีกแล้วฮะ แล้วก็กันแล้วก็ฟันฟันสองทียังไม่ตายฮะโอ้โหเก่งแท้แล้วก็แทงหนึ่งทีแล้วก็กันแล้วก็ฟันฟันสองทียังไม่ตายอ่ะโอ้โห แล้วก็ฟันอีกสองทีถึงจะตายครับผมไอตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะสองทีตายฮะโอ้โหฮะ ตัวมีเกาะนี่ต้องต้องระวังไว้เลยฮะว่าจะตายฮะหลายทีเลยฮะแล้วก็สำรวจครับผมนี่ฮะได้ได้ new item แล้วครับผมแล้วก็เช็คอินเพื่อฟื้นฟูครับผมนี่ฮะเจออีกแล้วฮะสองตัวสามตัวครับผมกันแล้วก็ฟันฟันหนึ่งทีเอายังไงฮะกันแล้วก็ counter attack ไปเลยทีเดียวแล้วอู้โดนแทงโดนแทงโดนแทงแล้วก็ฟันไปเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆเลยฮะ จากนั้นเริ่มตามทางไปเรื่อยๆครับผมแบบนี้ฮะแล้วก็ยังไงโอ้โหตกไปข้างล่างเฉยครับผมแล้วก็มีศัตรูบุกมาฮะแกเป็นใครฮะข้าจะมาฆ่าแกนี่แหละนะฮะแล้วก็ฟันไปฮะพยายามหาจังหวะฮะแล้วก็กันให้ได้ครับผม ถ้ากันแบบเคาน์เตอร์ได้เนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยพังงาดแล้วเราสามารถเคาน์เตอร์ทีเดียวตายได้เลยฮะบางตัวนะครับผมอุ้ยโดนแทงฮะแล้วก็ฟันไปเหลือสี่ขีดนะฮะมาเจอตัวก่ออีกแล้วฮะตัวนี้ตายยากฮะแล้วฟันแรงมากดูสิครับผมโอ้โห ก่อเกือบแตกครับผมเดี๋ยวไม่เป็นไรสู้ก่อนนี่ฮะกันได้แล้วก็ฟันไปสองรอบพยายามเคาน์เตอร์ให้ได้แบบนี้ฮะ กดนี่ฮะเรียบร้อยครับผมพยายามกันให้ตรงจังหวะที่มันฟันนะครับผมอ่าแล้วก็เช็คอินก่อนครับผมแล้วก็ขึ้นไปบันไดแบบนี้ครับผมอ่าขาข้าใครก็ได้ช่วยข้าทีเสียงใครไม่รู้ร้องนะฮะอ่าแล้ว ยังไงฮะเจอเจอฟันฟันไป อ่าช่วยข้าด้วยหลังคาพังลงมาทับขาข้า โจรที่ฆ่าคนโดยไร้ความไปดีอย่างแกตอนนี้กลับมาอ้อนวอนขอร้องให้ช่วย ข้าขอโทษข้าแค่ทำตามคำสั่ง แล้วแกร้องไห้ทุกครั้งไหมที่แกใช้ดาบของแกฆ่าคนไปนับไม่ถ้วน ได้โปรดได้โปรดนะฮะ แต่ไปซักแกนะฮะขอฟันนะฮะหายก่อนนะฮะแทงก็ไม่ได้ด้วยไอ้ช่างมันปล่อยมันตายไปแล้วกันนะฮะโอ้โหฮะ แล้วยังไงครับผม ข้าสามารถยิงธนูได้ไกลถึงสองร้อยเมตรและหัวของเจ้านั่นแหละคือเป้าหมายของข้า อย่า ฟิวข้ามหัวไป วิ่งหนีไปซะเกียรติยศและวิถีซามูไรของเจ้าไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเจ้าในตอนนี้ไม่กลัวครับผมธนูธนูฮะ แทงไปโดนถีบอู้ โดนยิงธนูอีกโอ้ยฟันก่อนแล้วแทงไปแล้วก็ ฟันหนึ่งทีตายซะ หลังจากนั้นครับผมก็จะได้ฮะไอเทมมาครับผมนั่นคือธนูแล้วก็คันศรฮะเอาไว้ยิงครับผมเนี่ยแทงไปก่อนครับผม ไปฮะ นี่ฮะมาเปิดดูไอเทมได้ครับผมโดยการกดปุ่มเลขสองฮะเพื่อใช้นะฮะคันธนูครับผมแล้วก็ใช้กด Q ครับผมเพื่อยิงธนูออกไปครับผมนี่ฮะกดสองครับผม นี่ฮะแล้วแล้วก็กด Q นะฮะกดสองก่อนครับนี่ฮะนี่ฮะมันจะตั้งคันธนูไว้ฮะแล้วก็กด Q ฮะจะเป็นการยิงธนูไปแบบนี้ครับผมไปต่อเลยฮะไม่เสียเวลาครับผม แม่ ไปฮะมีศัตรูมาอีกไหม สามตัวฟันฟันไปก่อนสองทีตัวธรรมดาไม่กลัวหรอฮะตัวไอ้ตัวก่อตรงกลางนั่นแหละฮะกว่าจะตายนะฮะ การหนึ่งทีแล้วก็แทงหนึ่งทีแล้วก็โดนฟันสวนมาเหลืออีกสามขีดโอ้โหฟันธรรมดาไปก่อน แล้วยังไงต้องหาจังหวะเคาน์เตอร์ครับผมพยายามกันให้ได้แบบนี้ครับผมแล้วก็ฟันไปอีกสองทีตายอุ้ย เกือบ ดีที่ตัวสุดท้ายเป็นตัวธรรมดานะฮะหลังจากนั้นครับผมไปเรื่อยๆครับผม ไปฮะที่ประตูไปเลยที่ประตูไปเลย เออแล้วก็เช็คอินฮะอย่าลืมครับผม อย่าลืมเช็คอินฮะ ไปต่อแล้วครับผมพยายามหาจุดไปให้ได้ครับผมถ้าหาจุดไปไม่ได้ก็พยายามหาอะไรที่มันเป็นเว็บๆนะฮะมันจะทำให้เราดำเนินนะฮะเรื่องเรื่องไปได้อย่างเช่นตอนนี้ฮะตรงที่ม้าครับผมมันจะมีจุดๆเห็นไหมฮะเรากด E ได้เลยครับผมแล้วก็ฟันนะฮะอืมที่ห้อยม้าม้าก็ดีดกระโหลกทีไปอย่างนี้เลยครับผมก็มีทางไปเลยฮะจากนั้นก็ไปต่อได้เลยครับผมฮิโรกิของเราต้องไปตามหานางเอกให้ได้ครับผมตอนนี้นะฮะ แล้วยังไงครับผม อืมแล้วก็โดนยิงธนูฮะชาวบ้านนะฮะวิ่งหนีฮะอืมตายละตายละ ยังไงอุ้ยโดนแทงโดนแทงอุ้ยเกือบกันก่อนแล้วก็ฟันสองทีตายตายตายไป ไปไป แทงไป ขอใช้ธนูก่อนแล้วกันครับผม นี่ฮะยิงไป <laughs> หนึ่งดอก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  หนึ่งดอกมามาอีกหนึ่งคนแล้วแทงหนึ่งทีอุ้ยโดนฟันคืนแทงฟันไปอีกหนึ่งที แล้วก็กันไว้ได้แล้วโดนแทงหูยเกือบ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 ฟันไปอีกสองทีเรียบร้อยฮะไปต่อได้เลยครับผมต้องไปช่วยฮะไอโกะให้จงได้นะฮะแล้วมาแล้วครับผม ตัวใส่ก่อยแล้วฮะต้องระวังครับผมยังไงฮะนี่ฟันโคตรหนักอะโอ้โห เกาะเกือบแตก แล้วก็ฟันไปฟันไปสามทีแล้วก็ฟันสุดท้ายยังไม่ตาย เกือบยังไงฮะ กันโอ้ยเกือบเกือบเกือบโดนแทงโดนแทงแล้วก็ฟันฟันไปตัวกระจอก แล้วก็กันแล้วก็ฟันฟันตัวจะตายตัวกระจอกไม่ไม่กลัวเหรอฮะแล้วก็กันแล้วก็ฟันฟัน เหลือสองขีดนะฮะเกือบไปเหมือนกันครับผม ลูกธนูเหลืออันเดียวแล้วนะฮะ ไปครับผมโอ้มาสกิเจ้ายังอายุน้อยนัก น่าจะเจอศพคนรู้จักนะฮะ ไปไปต่อหาทางไปให้ได้ครับผมแล้วก็พยายามหา item ไปเรื่อยๆครับผม item ที่เราเก็บได้ในที่ลับๆเนี่ยมันเป็นท่าใหม่ให้กับเราด้วยนะครับผม ไปต่อครับผมไปตามทางต่อนะฮะ เจอมาอีกสองตัวครับผมสามตัวโดนมาอีกหนึ่งฮะโอ้โหตัวกระจอกนี่ไม่เท่าไหร่นะฮะรำคาญไอ้ตัวใส่ก่อนี่ฮะมันตายยากนะฮะแล้วก็ฟันหนักด้วยนะฮะแล้วบกกับใบฟันอย่างนี้แล้วก็กันให้ได้เคาน์เตอร์ไปสองทีแล้วก็โดนฟันสวนแล้วเคาน์เตอร์อีกสองทีเรียบร้อยต้องใช้การฟันหนักครับผมพยายามกดป้องกันให้ตรงฮะเวลามันฟันฮะเราจะได้ท่าเคาน์เตอร์ครับผมแล้วสามารถสวนได้โดยท่าที่แรงด้วยฮะทำให้ตายง่ายนะครับผมมาไปเรื่อยๆฮะหาทางไปครับผม นี่ฮะมีจุดๆอะไรฮะนิวนี่ฮะผมได้ item ใหม่ละ แล้วก็หาทางไปฮะไปให้ทุกที่ซอกซอกทุกมุมฮะแล้วอย่างนี้ฮะสามารถโดดลงได้ครับผม ไปต่อเลยแล้วกันครับผมเจออีกแล้วสามตัว ยังไงฮะกันก่อนแล้วก็ฟันฟันไปตายยากเหลือเกินนะมึงนี่ <laughs> อืมยังไงฮะกันก่อนแล้วก็ฟันฟันสองทีตัวใส่เกาะนี่แหละฮะฟันอีกสองทีสี่ทียังไม่ตายอ่ะแล้วก็หกทีโอ้โห ต้องฟันหนักอย่างเงี้ยสรุปแปดทีฮะโอ้โหเกินเกินปุยมุ้ยนะแล้วก็เดินต่อไปเลยฮะเห็นฉากแล้วก็เศร้าใจแทนนะขนาดเราเป็นคนเล่นนะโอ้โหหมู่บ้านนี่แบบโดนเผาแบบโอ้โหลาบเลยฮะตอนตอนไปฮะไปต่อฮะไม่ใช่ตอนไปไปต่อสิฮะแล้วก็มาเจอเนื้อเรื่องครับผม
いるよ。
เงียบไว้เด็กๆพวกโจรยังอยู่แถวนี้
あんたら鬼は
นี่ฮะน่าจะเป็นครอบครัวนะไปซะเจ้าปีศาจแค่นี้เจ้ายังฆ่าคนไม่พออีกหรือ
誰だ？目をつぶ
ใครมาแม่
待たれよ。
เด็กๆปิดตาไว้
拙者をご存じないのか。
ใจเย็นไว้เจ้าไม่รู้จักข้าหรือไง ข้าไม่สนหรอกว่าเจ้าจะเป็นใครได้โปรด
さようでござるか。
ปล่อยพวกเราไปเถอะ
どうか
อย่า
ご無事で。
นี่ก็ไม่เป็นไรพวกเจ้าปลอดภัยแล้วนี่เนี่ยประมาณนั้นนะฮะแล้วมาเก็บ item ด้วยฮะจากนั้นก็ไปต่อได้เลยครับผม ไปฮะอุ้ยมีม้าครับผมโอ้โหแล้วจะเอาอะไรไปสู้นะฮะ เรียบร้อย โอ้โหตายแน่ตอนนี้ อือหือได้ยังกันไว้ฮะ ต้องใช้ธนูแล้วนะฮะไม่ไหวฮะ ไม่งั้นเราแย่ครับผมนี่ฮะต้องเอาธนูออกมาใช้ครับผม อืมยังไงมาสิมาสิ มาสิมาสิมาแล้วก็ยิงใส่ม้าไปแบบนี้นะครับผมมา ยังไงมาอีกแล้วก็ยิงไปเรียบร้อยบังอาจเหรอบังอาจอยู่บนม้าเหรอ <laughs> เรียบร้อยก็เกือบตายเหมือนกันนะครับผมโอ้โหแล้วมาอีกหนึ่งเกือบตายฮะ ไปมาอีกไหม ปล่อยปล่อยมีสั้นไปก่อนไม่เจอแล้วฮะเราต้องรีบไปแล้วฮะไม่งั้นสวนมาเราเหลืออยู่แค่ขีดเดียวด้วยครับผมต้องรีบวิ่งนะฮะตอนนี้ฮะ ไม่ไหวครับผมมาตามทันมาฮะเกือบไม่ เกือบอุ้ย เกือบครับผม อ่า เหลืออยู่ขีดเดียวฮะต้องไปหาที่เช็คอินกันฮะตอนนี้ครับผม อืมตายละต้องมาทางนี้ฮะต้องไปพยายามไปที่ที่เรายังไม่เคยไปนะเพื่อเก็บไอเทมครับผมอ่าแล้วก็ไปต่อด้านบนครับผม
拙者が勝ち戦を欲したために、
อื อดูสิฮะ
この卑怯者どもは
โอ้โห
あらん共に乗ってかわさずやすやすと。
ลาบไปหน้ากองจริงครับผม ไปฮะหนูเจอที่นะฮะฟื้นฟู เอช พี พอดีครับผมเหลือแค่ขีดเดียวฮะแล้วมาสู้ต่อได้เลยครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแทงโดนแทงฟันแทงไปหนึ่งที แล้วก็กันแล้วก็ฟันฟันแล้วก็กันได้แล้วก็ฟันไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยมาอีกสองฮะแทงย้ำไปก่อน แล้วก็ฟันทำโอ้ยโดนแทงโดนแทงโดนแทงใจเย็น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 หำแล้วก็กันแล้วก็ฟันแล้วก็อีกหูยหมดแรงฮะ ขีดข้างล่างฮะหายก็ผมหมดฮะแล้วก็ฟันไปนี่ฮะ แล้วก็ไปต่อกันได้เลยครับผมแล้วก็โดดปีนขึ้นไปแบบนี้ฮะ ไปต่อฮะพยายามหาช่องทางฮะที่มันไปได้ไปให้หมดทุกที่นะครับผมเพื่อเก็บไอเทมฮะย้ำอยู่ตลอดนะฮะเรื่องนี้ครับผมเกมนี้ฮะมันไม่ได้มีท่าใหม่ตามนะฮะรีวิวนะครับผมมันแบบให้เราไปหาเอานะฮะ ต่อไปต่อครับผม นี่ฮะกระดึบกระดึบไปฮะค่อยๆฮะเอียงตัวไปนะฮะ นี่ฮะเจอที่เช็คอินอีกแล้วครับผมอ่าไปเช็คอินฟื้นฟูก่อนนะครับผม ไปครับผม เฮ้ยเจออะไรแวบๆฮะนี่ฮะต้องมาคลิกอืมเต็มแล้วนะฮะเรามีแล้วนั่นเองครับผม ไปต่อครับผมลงไปนะฮะ
わしを超えていくことはでき
แกไม่มีวันผ่านตรงนี้ไปได้
お前の仲間は同じように己を信じておったが、
พวกของแกก็มั่นใจแบบนี้แหละแต่ตอนนี้ก็ตายด้วยมือข้าไปหมดแล้ว
一人残らず死んだ。
มองมาที่ข้าและมองที่หอกข้าไว้ให้ดีเจ้าจะได้เห็นมันเป็นครั้งสุดท้าย อือหือนี่แหละโอ้โหโดนแทงแทงกันฟันแล้วก็ฟันขึ้นลงขึ้นลงกันก่อนกันก่อนอุ้ยก่อนจะแตกแล้วอือหือได้เปรียบโอ้โหอาวุธยาวแท้แทงมาอีกหนึ่งทีนี่เหรอปิดชีวิตลาปิดชีวิตลาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย อ่า แล้วก็ไปต่อได้เลยฮะ นี่ฮะขึ้นกระไดไปเลยฮะขึ้นกระไดไว้มันนอกมันนอกนะฮะไปต่อครับผม พยายามหาที่ไปครับผมมาต่อเตาเอ้ยมาตามซอกตามซอยตามประตูครับผมแบบนี้ฮะหาที่ไปให้ได้ครับผมเนี่ยผมก็พยายามหาอยู่นะฮะ ก็นี่ฮะไปตรงหน้าต่างอ๋อออกหน้าต่างได้ครับผมตอนแรกก็หาตั้งนานฮะมาอีกแล้วฮะ จะโจรอุ้ยบังอาจแทงฉันเลยฟันไปหนึ่งทีตายเลยตายเลยไปดูต่อครับผม อ่าเช็คอินอีกหนึ่งรอบครับแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปแบบนี้ครับผม แล้วก็ไปทางด้านซ้ายครับผมนี่ฮะแล้วก็ลงไปหนึ่งทีมาอีกแล้วไอ้เกาะอีกแล้วฮะกันแล้วก็ฟันฟัน อือหือ แล้วก็กันแล้วก็ฟันฟันวิยา แล้วก็กันแล้วก็แล้วก็ฟันฟันตายซาไอ้เกาะตายซากันแล้วก็เคาน์เตอร์ไปสิครับผมสองทีตายซานะฮะไปต่อฮะมาอีกแล้วฮะไอ้เกาะอีกแล้วอะ แล้วก็ฟันอย่างแรงอะแล้วก็ฟันขึ้นไปสองที มาสิมาสิแล้วก็ฟันตายซะนี่แหละฮะแทงเหรอแทงเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยจกกระจอกตายไปซะ ไปเรื่อยๆเลยฮะตามเรื่องราวตามเนื้อเรื่องเลยครับผม ก็โดดลงไปแบบนี้ฮะ โอ้โหเลือดเจอคนฮะไซโตะยกโทษให้ข้าด้วย
斎藤殿、お許しを。
พวกมันหลอกข้าให้ไปติดกับดักของมัน
奴らの計りごとにまんまとはまり、
นี่ฮะน่าจะ พวกเดียวกันนะฮะ
肝心な時に居合わすことができず。ひろき殿、おやめ、
ฮิโรกิอย่าไปเลยเจ้านั่นมันจะมอบความตายให้เจ้า
おやめなさい。先に
ข้าไม่เคยกลัวตายอยู่แล้วนะฮิโรกิบอกครับผมไปเลยฮะไม่ต้องกลัวแล้วฮะ
死が待つのみじゃ。ならば死と出会うまで。
ย้อนมาฮะมาทางนี้ก่อนไปทางไปทางที่ไม่เคยไปนี่ฮะจะได้สำรวจนะฮะได้นะฮะได้คันธนูมาแล้วสามอันครับผมแล้วก็ได้ stamina ฮะความแข็งแกร่งในการป้องกันเพิ่มขึ้นด้วยนี่ฮะ เกมนี้ฮะจุดเด่นอยู่ที่การค้นหา item นี่แหละครับผม ไปต่อได้เลยครับผม
これは単なる襲撃ではない。
นี่ไม่ใช่การโจมตีธรรมดาแล้ว
さらなる恐れを煽るがための所業。
นี่เป็นการฆ่าที่สร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนอย่าบ่นงุมงำเงินนะฮะ ไปต่อครับผม ชืบ อย่า พยายามเช็คอินนะฮะอะไรที่แวบๆเราเช็คอินไปก่อนครับผม ไป แล้วก็ ลงกระไดมานะฮะมาเก็บ item นี้ฮะและได้ท่าใหม่ด้วยครับผมในการกดบนฮะแล้วก็กดคลิกซ้ายสองครั้งตามด้วยคลิกขวาหนึ่งครั้งครับผมนี่ฮะเราได้ท่าใหม่ละ แล้วก็วนขึ้นไปใหม่นะฮะ พยายามฮะพยายามซอกแซกซอกแซกไปครับผม นี่ฮะหลักเกมนี้คือพยายามซอกแซกไปในทุกที่ทุกทางที่ไปได้ฮะแล้วถ้าตันแล้วค่อยวนกลับมาครับผมเพื่อที่มันมีอะไรที่แบบอ่าเป็น item ลับให้เราเก็บนะครับผมนี่ฮะไปเรื่อยๆครับผม อ่าเราเราลงไปแล้วแล้วเราลองขึ้นมาบ้างครับผมนี่ฮะเจอทิศทางแล้วฮะมีนะฮะศัตรูอยู่ข้างล่างสองตัวครับผม อืมนี่ฮะแล้วก็มีตรงเสาเนี่ยมีจุดให้เรา ตีนถีบได้โอ้โห แล้วน้ำทะลักเรียบร้อยฮะศัตรูที่อยู่ข้างล่างสองตัวโดนน้ำท่วมไปซ้ายโง่เอ้ยนะฮะเรียบร้อยครับผมทีนี้เราก็จะไม่ต้องสู้ต่อแล้วครับผมอ่าแล้วเราสามารถเดินลงไปด้านล่างได้ครับผมเพื่อดำเนินเรื่องราวต่อไปครับผม มาดูกันต่อฮะ นี่ฮะประตูประตูหนูประตูไหนที่มันเข้าได้นะฮะพยายามคลิกได้ฮะนี่ได้ไอเทมใหม่แล้วครับผม นี่ฮะคลิกไปเรื่อยๆฮะอันไหนเต็มแล้วก็ไม่ต้องกดฮะ มา ฟืบลงมาครับผม ไป เจอศัตรูแล้วฮะ ยี่ยี่ เอ้ยยะเอ้ยยะ อือหือนี่นี่นี่เนี่ย อุ้ยกันก่อนแล้วก็ฟันสองทีตายเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยมา ต้องไปช่วยไอโกะให้จงได้ครับผม อือหือเห็นสภาพแล้วแบบหดหู่ใจนะขนาดเป็นแค่เกมนะ นึกสภาพหมู่บ้านเราโดนอย่างนี้เนี่ยโอ้โหคงโกรธน่าดูฮะเราเป็นเป็นตัวละครในเกมเนี่ย แต่นั้นฮะไปเช็คอินก่อนฮะเพื่อฟื้นฟู เอช พี ฮะ นี่ฮะมาดูท่าใหม่กันสักเล็กเล็กน้อยฮะ อ่านี่ฮะตวัดตวัดแล้วก็แทงคออย่างนี้ก็บอกโอ้ยท่านี้เท่มากฮะ อีกท่าหนึ่งก็เป็นการนะฮะม้วนตัวแล้วก็กดฟันครับผมโดยการกดที่ทางแล้วตามด้วย space bar แล้วก็ปุ่มคลิกขวาครับผมแต่ผมชอบท่านี้มากกว่านะ ท่าที่แบบ ตวัดตวัดแล้วก็แทงคอนะฮะ ไปดูกันฮะมา มาเลย กิ้งฟันไม่โดนอีก <laughs> อุ้ยโดนแทงข้างหลังอุ้ยสองที ฟันฟันไปซะฟันไปซะ แล้วยังไงอุ้ยโดนแทงโดนแทงขอใช้ท่าใหม่หน่อย สุดแล้วก็แทงคอโอ้ยอย่างแรงอ่ะแล้วก็ฟันทีเดียวตายเลยไอ้ตัวก่อโดนคอมโบนี่ตายเลยฮะ สมจริงตรงที่ว่าเป็นจุดเป็นจุดอ่อนนี่ฮะตรงคอนี่แหละฮะโอ้ย ตอนแรกว่า ไม่น่าจะมีอะไรนะแต่ดูท่าแล้ว นี่เลยครับผมอุ้ยอ่ะ ยังไงยังไง ฟันแล้วก็แทงคอนี่แหละครับผมโอ้โห อิงตามความเป็นจริงเลยฮะใครโดนแทงคอก็คงไม่เหลือแล้วฮะ มาต่อได้เลยครับผมมาเช็คอินตรงที่นะฮะศาลเจ้าได้อีกรอบหนึ่งเพื่อฟื้นฟู เอช พี ฮะแล้วก็ไปต่อได้เลยครับผม ไปเรื่อยๆครับผม เออโอ้ยมี คนตายเยอะมากอ่าฮิโรกิก็บ่นนะฮะทำไมคนตายมากมายขนาดนี้ ทั้งโดนแขวนนะฮะทั้งตายตามพื้นนะผม โอ้โห ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงเป็นภาพขาวดำนะถ้าเป็นภาพสีนี่แบบน่าจะเป็นอะไรที่มันโหดหูนะฮะเห็นอะไรแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ไปต่อเลยฮะ
馴染みの顔ばかり。
ไป
皆よく存じておる。
ไปต่อได้เลยครับผม ขึ้นไปขบวนต่อได้เลยฮะ ต้องตามเรื่องไปเลยฮะ ไปขึ้นไปเลยไปตามทางได้เลยฮะขึ้นมาบนสะพานแล้วฮะอะไรฮะเหลืออีกหนึ่งคนมันมีอาวุธนะฮะขอใช้เครื่องทุ่นแรงมีธนูคนเดียวเหรอมีธนูคนเดียวเหรอโอ้เต็มหัวเลยฮะแล้วอืโดนแทงมาก่อนเลยแล้วกันแล้วก็ฟันฟันแล้วก็กันแล้วก็ฟันฟันธรรมดาลูกกระจอกนะฮะไม่ต้องแทงคอนะฮะไปต่อได้เลยครับผมจะต้องไปช่วยไอ้กอให้จงได้นะฮะพระเอกอย่างเราครับผมลงกระไดไปฮะลงบันไดไปครับผมไปฮะอื ไปเรื่อยๆครับผมมา มาครับผมแทงแทงกันไว้ก่อนแล้วก็ฟันสองทีตายซาตายซาตายซา อื มา เจอไอ้หอกอีกแล้วฮะ อุ้ย <laughs> เอายอดหน้าเลยอืมปาปามีซันไปแล้วก็กันแล้วก็ฟันฟันแล้วก็แทงคอเกือบเกือบอุ้ยฟันฟัน ไอ้เกาะมาอุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ย อุ้ย อุ้ย กันฟันฟันแล้วอุ้ย กันแล้วก็ฟันฟันแทงคอเรียบร้อยเกือบโอ้ยเหลือสองขีดอืมเกือบมาดีมีท่านี้ครับผม เหลือรอดมาได้ชีวิตของเราฮะแล้วก็ขอเช็คอินก่อนนะฮะขีดเต็มแล้วครับผมไปต่อได้เลยฮะมาอีกแล้วฮะไอเกาะอีกแล้วอุ้ยกัน กันฟันฟันแล้วก็แทงคอตายซาท่าโหดนะฮะ ไงยังไง กลับไปฟันแทงอีกหนึ่งรอบตายอุ้ยโดนแทงคืน ฟันฟันเรียบร้อยหอกอีกแล้วโดนจ้วงสามที่ฟันฟันแทงคอนี่แหละฮะนิ่งเหรอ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 ไปต่อครับผม ตามเนื้อเรื่องได้เลยครับผม อ่าเห็นอะไรแวบๆฮะขอไปเก็บ item ก่อนเพิ่ม stamina ครับผมความแข็งแกร่งของการป้องกันฮะเจอธนูอีกแล้วอุ้ยต้องรีบแทงแล้วก็ฟันแล้วก็ฟันแทงโดนไหมไม่โดนแล้วก็ฟัน วกกลับมาฟันแล้วอุ้ยกันก่อนแล้วก็ฟันฟันเรียบร้อยเรียบร้อย หมุนตัว <laughs> หมุนตัวให้ก็ฟันนี่แน่แกเขินแกเขินตายซาตายซาอ่าไปต่อได้เลยครับผมตอนนี้ฮะ อืมไป ปีนทางไปฮะไปเช็คอินก่อนฮะเพื่อฟื้นฟูครับผม ไปครับผมอ่าเก็บมา ลูกธนูมาครับผมไปวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ จากนั้นครับผมก็ตัดเข้าสู่ cutscene นะโอ้โหมีนะฮะขุนโจรใส่ชุดเกราะเต็มยศมาเลยฮะโอ้โหแล้วเราก็ชะงักครับผมนี่นะฮะน่าจะเจออะไรสักอย่างฮะนี่น่าจะเป็นหัวหน้าครับผมอ่าโอ้จำได้แล้วฮะไอตัวนี้ที่มันฆ่าอาจารย์ของเราในตอนเด็กครับผมนี่ฮะอะไรฮะเป็นไปได้ยังไง อืมตกคงตกใจแหละฮะ เผชิญหน้านะฮะข้าจำได้ว่าข้าเคยเจอแก ข้าจำรอยแผลที่ข้ามอบให้แกได้ และข้าเห็นว่าแกตายแล้วไม่ใช่หรือ
この村は我を墓に留め置きたくないようだの。
จับแผลนะฮะ เขาว่าหมู่บ้านที่นี่ยังไม่ใช่ที่ฝังศพของข้า
あの女が最後まで呼んでおったのはお前の
ข้าเลยยังมีชีวิตอยู่ ข้าจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้ผู้หญิงคนนั้นเรียกร้องหาแต่แกก่อนที่ข้าจะลงมือปิดชีพนางลง
うちに終わらせてやるの。
แล้วก็เกิดการปะทะฮะอือบังอาจฆ่าไอโกะเหรอต้องแก้แค้นเลยฮะโอ้โห มาฮะ แล้วก็กันไปก่อนแล้วก็ฟันฟันแทงคอวิโดนฟันสวนอุ้ยอุ้ยกันฟันฟันแทงคอกันไปก่อนกันไปก่อนฟันฟันแทงคอ แล้วสวนฟันแรงแล้วก็ยังไงขีดของเราหมดแล้วนะอุ้ย อุ้ยเหลือขีดเดียว ตายแล้วอือยังไงฮะหมุนตัวหนีก่อนแล้วก็ฟันสวนแล้วก็ตัดคอกระซีนครับผมอุ้ยเราโดนแทงนะฮะ
調和を乱したお前など
โอ้โหพอจิตใจแกไม่นิ่งพอแกมันก็เศษขยะก้อนหนึ่งชั่วเออเออ
取るに足らん。
เอออย่าบอกว่าตัดจบตรงนี้นะ พระ <laughs> เอกตายแล้วนะฮะ เออไอ้โกเออเออเออ
戯れはもうよい。
ความฟุ้งซ่านในใจแก
黄泉へ行け。
มันนำมาซึ่งหนทางแห่งความตาย
愛子。
ไอ้โก เออ แล้วก็ตัดจบใน อี พี สามครับผมโอ้โหเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลยฮะไปไปมามาฮะมาเจอโจทย์เก่าครับผมตัวละครที่เคยนะฮะฆ่าอาจารย์ของเราในตอนเด็กครับผมแล้วหนำซ้ำนะฮะยังมาฆ่าไอโกะของเราไปอีกครับผมโอ้โห แล้วเราก็โดนแทงด้วยนะฮะล้มลงไปอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นจะตายยังไงฮะเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นอย่างนี้ฮะอย่าลืมนะเฝ้าติดตามใน อี พี ที่สี่กันต่อได้เลยครับผมกับเกมวิถีแห่งซามูไรฮะกับเส้นทางแห่งความตายครับผม Trek to Yomi ครับผมขอบคุณที่ตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมอยู่ด้วยกันมาจนจบเนื้อเรื่องใน อี พี ที่สามเลยนะครับผมชวนกันมากดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมไว้รอเจอกันใน อี พี ที่สี่กำลังเข้มข้นเลยฮะวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ